คำนี้ดี Free English กลับมาอีกครั้งวันนี้อยู่กับพี่บิ๊กนะครับ episode ที่แล้วนู้นเราคุยกันเรื่องของ CEFR ไปแล้ว ซึ่งก็คืออาระดับทางภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ A1 A2 B1 B2 C1 C2 แต่ละขั้นต่างกันอย่างไร หรือว่ามีความเก่งมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้ถ้าสมมติเกิดยังไม่ได้ดู episode นั้นนะครับ เพราะว่า episode นี้เนี่ยเราจะพูดถึงความต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคำถามสำคัญที่คนติดตามคำนี้ดีทุกคนจะต้องมีอยู่ในใจแน่นอนก็คือทำยังไงผมถึงจะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นได้ทำยังไงระดับขั้นภาษาอังกฤษของเราถึงจะขยับขึ้นไปได้นะครับ วันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ episode นี้ของคำนี้ดีจะนำเสนอเรื่องของ transition points ก็คือจุดเปลี่ยนครับทำยังไงให้เราขยับความเก่งขึ้นหนึ่งขั้นเป็นอย่างน้อยอย่างแท้จริงนะครับ โดยพี่บิ๊กจะเล่าในรูปแบบของการจากที่เคยทำได้แค่ต้องสามารถนะครับ ต้องมาดูกันว่าคุณอยู่เลเวลไหน แล้วอยากจะขยับขึ้นไปที่เลเวลไหน วันนี้เราจะพาขยับขึ้นทีละหนึ่งเลเวลนะครับ มากันที่ A1 สู่ A2 ใครที่ A1 ฟังทางนี้ทำยังไงคุณถึงจะเลื่อนขั้นไปที่ A2 ได้นะครับ มี สี่ อย่างด้วยกัน หนึ่ง จากที่เคยพูดแค่ประโยคสั้นๆ ต้องสามารถขยายความและใส่รายละเอียดเล็กน้อยได้นะครับแล้วก็จากที่เคยพูดประโยคหนึ่งใจความจบนะครับหรือว่าประโยคความเดียว อย่างที่เราเรียนกันในห้องเรียนภาษาอังกฤษเนาะที่เขาเรียกว่าเป็น simple sentence เนี่ยคุณต้องสามารถใช้คำเชื่อมง่ายๆ เช่น and or but because when if ลงไปเพื่อสร้างประโยคความรวมนะครับหรือว่าที่เรียกว่า compound sentence หรือว่าประโยคความซ้อนอย่างง่าย อย่างที่เรียกว่า complex sentence ได้นะครับอย่างที่ สาม ที่คุณต้องทำได้ก็คือ จากที่เคยแค่พูดเรื่องปัจจุบันนะครับใช้ tense เป็นบอกว่า present ตลอดเวลา ต้องสามารถพูดถึงช่วงเวลาอื่น ๆ ได้แล้วนะครับ พูดถึงอนาคตได้ พูดถึงอดีตได้ มี yesterday มี tomorrow ลงไปนะครับ จาก A1 ก็จะกลายเป็น A2 ครับ และสุดท้ายก็คือจากที่เคยใช้ศัพท์จำกัดแค่เรื่องเกี่ยวกับหมวดใช้ชีวิตพื้นฐานนะครับ ก็คือเจ็ดวันใน หนึ่ง สัปดาห์ สิบสอง เดือนใน หนึ่ง วันนะครับ สีต่างๆ อาหารบางอย่างอะไรประมาณนี้ อันนี้คือศัพท์ basic มาก ๆ อันนี้คือ A1 ถ้าเกิดอยากจะ A2 คุณต้องสามารถใช้คำศัพท์หมวดเฉพาะได้ ไม่ว่าจะเป็นหมวด travel อ่าเดินทาง รู้จักหมวด travel หรือเปล่า หรือว่าหมวด food หมวด hobbies งานอดิเรกสามารถพูดได้ไหมนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของ uh, basic opinions การให้ความเห็นง่ายๆ I think this is good this is bad ได้ไหมนะครับ หรือว่า comparisons ก็คือการเปรียบเทียบแบบง่ายๆ นี่คือสิ่งที่ A2 ต้องทำได้อ่ะมาดูตัวอย่างกันนะครับ A1 จะพูดว่า I go to work every day I take the bus ฉันไปทำงานทุกวัน ฉันขึ้นรถเมล์ไป นี่คือ A1 นะครับ A2 ต้องทำยังไง A2 ต้องสามารถพูดได้ว่า I usually take the bus to work every day Because it's more convenient than driving สามารถเชื่อมโยง combine สองใจความเข้าด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่า I usually มีคำว่า usually คือโดยปกติแล้วนะขึ้นรถเมล์ไปทำงานทุกวันเลย เพราะว่านะครับการขึ้นรถเมล์เนี่ย it's more convenient มันสะดวกกว่าการ driving คือการขับรถไปเอง เห็นไหมครับ อันนี้คือสามารถต้องเติมอะไรลงไปบ้าง เชื่อมโยงใจความเข้าด้วยกันพูดอย่างลื่นไหลจาก A1 กลายเป็น A2 ทันที ทีนี้มาดูจาก A2 ขึ้นไปสู่ B1 ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ต้องจากที่เคยแค่เล่าเหตุการณ์ใกล้ตัวสั้นๆนะครับ ต้องสามารถเล่าเรื่องหรือว่าประสบการณ์เป็นชุดได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องในอดีตที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแบบมีลำดับแล้วก็ใส่ความเห็นได้ด้วย ก็คือเกิดอะไรขึ้นก่อน เกิดอะไรตามมาและสุดท้ายเป็นยังไง และฉันคิดยังไง นั่นคือคนที่เป็น B1 ต้องสามารถทำได้นะครับ สอง จากที่เคยเล่าแค่เหตุการณ์ปัจจุบัน หรือว่าอดีตแบบง่ายๆนะครับ ต้องสามารถใช้ past tense ได้คล่องขึ้น แล้วก็เริ่มใช้ present perfect แล้วนะครับ have has บวก verb ช่อง สาม ต้องมาแล้วสำหรับ B1 นะครับ ต่อไปก็คือจากที่เคยใช้แค่ศัพท์ทั่วไป ต้องสามารถขยายหมวดคำไปในเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวสุขภาพ การเรียนการงานได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ใช้ศัพท์ที่ล้ำมากขึ้นด้วย อันนี้ B1 ต้องทำได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ จากที่เคยแค่ตอบรับแสดงความเห็นพื้นๆ yes I think so no I don't agree นะครับ อันนี้คืออันนี้คือเป็นแบบว่าเอ่อ A2 นะ B1 ต้องทำยังไงได้ ต้องสามารถใช้คำตอบรับแสดงความเห็นที่ชัดเจนและมั่นใจมากขึ้น ใช้คำแบบ definitely ใช้คำแบบ probably ใช้คำแบบ actually อย่างคล่องแคล่วแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือลักษณะของ A ทู สู่ B1 นะครับ A ทู จะเป็นยังไง A ทู จะพูดประมาณว่า last weekend I went to the beach with my family. It was nice and we had a good time swimming and eating lunch together. อ่ะ A ทู นี่ก็คือไม่ธรรมดาแล้วเนาะสามารถจะเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยได้ใช้ past tense ได้แต่ถามว่าขาดอะไรถึงยังไม่ใช่ B1 นะครับขาดการเล่าเรื่องตามลำดับเวลาก็คือต้องบอกก่อนว่า first เกิดอะไรขึ้น then and after that อันนี้คือสิ่งที่ขาดหายไปและทำให้ยังไม่ใช่ B1 นะครับสิ่งที่ขาดหายไปคือการเชื่อมโยงความคิดแบบซับซ้อนมากขึ้นนะครับใช้คำว่า because but so นะครับใช้ relative clause ต่างๆ ลงไป การใช้ความเห็นใส่ความเห็นความคิดส่วนตัวลงไปเบาๆ เช่นแบบ I really enjoyed it อะไรอย่างนี้ยังไม่มี มันเลยยังไม่ใช่ B1 นะครับ หรือว่าการใช้ศัพท์ที่มันหลากหลายขึ้น แค่คำว่า nice หรือว่าคำว่า good ซึ่ง nice กับ good ก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกขยี้รายละเอียดลงไปว่าไอ้ที่ nice เนี่ยมันยังไง หรือว่าไอ้ที่ good เนี่ย มันยังไงเหรอนะครับ B1 ต้องสามารถแจกแจงได้ เพราะฉะนั้น B1 หน้าตาเป็นยังไง B1 หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือ last weekend I went to the beach with my family. First, we swam in the sea, then had lunch on the beach, and after that we played some games too. It was so relaxing, and I really love spending time with everyone. เห็นไหมว่ามันจะมีการใช้ past simple อย่างถูกต้องต่อเนื่อง มีการเล่ากิจกรรมที่หลากหลายนะครับ มีการ first ก่อนอื่นเราก็ว่ายน้ำก่อน and then ต่อจากนั้นเราก็มากินข้าวกันบนชายหาด and after that หลังจากนั้นเราก็เล่นเกมกัน แล้วก็มีการขยายความบอกความรู้สึกด้วยว่า it was relaxing ไม่ใช่แค่บอกว่า it was nice คือเออดีจัง แต่บอกโอ้มันเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายมาก และฉันรู้สึกยังไง I really love spending time with everyone อ๋อฉันชอบการใช้เวลาอยู่กับทุกๆ คนมากเลย อันนี้เป็นการใช้คำบรรยายความรู้สึกชัดเจน แล้วก็เป็นจุดขยับที่ชัดเจนมากจาก A ทู สู่ B1 นะครับ ทีนี้จาก B1 ขยับขึ้นไป B2 ต้องทำยังไงบ้างนะครับ จากที่เคยแค่สามารถพูดความรู้สึกหรือว่าความคิดได้แบบตรงไปตรงมานะครับ ต้องสามารถอธิบายแบบเปรียบเทียบได้แล้วนะครับ comparison ต้องมานะครับ หรือจากที่เคยแค่เชื่อมประโยคด้วยคำง่ายๆ อย่างที่ B1 สามารถทำได้ B2 เนี่ยต้องใช้คำเชื่อมที่มีการยกระดับขึ้น เช่นแบบ although however in fact นะครับ อันนี้ B2 ต้องสามารถทำได้ แล้วก็ต้องมีคลังศัพท์เหล่านี้นะครับ หรือว่าจากที่เคยใช้แค่โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ต้องสามารถใช้ relative clause หรือว่า passive voice ได้อย่างมั่นใจนะครับ ก็คือต้องไม่ใช่แค่พูดตรงไปตรงมา หรือว่าแค่พูดแยกเป็น สอง ประโยค relative clause เนี่ยทบทวนความจำนิดนึงทุกคนต้องเคยเรียนมาแล้วแหละ ก็คือประโยคย่อยที่ขยายคำนามอีกทีหนึ่งนะครับ เช่น สมมุติแทนที่จะบอกว่า the man lives next door กับ the man is a doctor ผู้ชายคนนั้นอยู่บ้านข้างๆเรา กับผู้ชายคนนั้นเป็นหมอ ก็ต้องสามารถพูดได้ว่า the man who lives next door is a doctor ก็คือผู้ชายคนที่อยู่บ้านข้างๆเราเนี่ยเป็นหมอ สามารถเชื่อมประโยคนี้เข้าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า who lives next door อันเนี้ยที่เรียกว่าเป็น relative clause คนที่เป็น B2 ต้องสามารถพูดสิ่งนี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติและลื่นไหล ไม่ใช่แยกทุกอย่างออกเป็น สอง ประโยคหรือว่า สาม ประโยค เพื่อความง่ายในการสื่อสาร ถามว่าทำแบบนั้นพูดรู้เรื่องไหม ก็รู้เรื่องนะ แต่ว่ามันยังขาดความลื่นไหล หรือว่าขาดความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ ซึ่ง B2 เนี่ยมันสำคัญมากว่าคุณต้อง sound natural มากขึ้นนะครับอ่ะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างของ B1 ก่อนนะครับ B1 จะบอกว่า I enjoy living in Bangkok.
There's always something going on, from street food festivals to music events, and it never feels boring. ไม่ธรรมดาแล้วนะ อย่างที่เห็น สามารถอธิบายได้นะครับ ใช้คำที่ดูดีมีระดับใช้คำศัพท์เฉพาะกลุ่มลงไปได้นะครับ รู้จักคำว่า street food festivals รู้จัก music events รู้จักคำว่า never feels boring นะครับ แล้วก็สามารถจะพูดได้อย่างแบบ ไม่มีอะไรรู้สึกขัดหรือผิดเลย แต่ถ้าเกิดอยากยกระดับจาก B วัน ไปสู่ B ทู สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ลองฟังประโยคนี้ดูครับ Even though Bangkok can be chaotic, I enjoy living here because of its exciting energy and endless opportunities for entertainment and learning นะครับ อยากจะเห็นได้ว่าการพูดจะไม่ตรงไปตรงมาแล้ว จะเริ่มแสดงความขัดแย้งนะครับ Even though Bangkok can be chaotic เริ่มต้นมาอย่างนี้ ไม่ใช่แค่บอกว่าการอยู่ในกรุงเทพเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ต้องขึ้นมาก่อนว่าโอ้การอยู่ในกรุงเทพบางทีมันจะดูวุ่นวายสักหน่อย แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงความขัดแย้งว่าต่อให้มันไม่ค่อยดี แต่มันก็มีจุดดีของมันอยู่นะ นี่คือลักษณะของ B ทู ที่ต้องสามารถทำได้นะครับ ก็คือมีการเล่าในเชิงเปรียบเทียบหรือว่าชั่งน้ำหนักนะครับเอ่ออย่างอย่างที่บอกก็คือว่าความวุ่นวายมันคุ้มค่านะกับความสนุกสนานที่เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่ B ทู ต้องทำได้นะครับ หรือว่าจากการเล่าถึงกิจกรรมโดยทั่วไป พูดยกระดับขึ้นไปสู่เรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับ อย่าง B วัน เนี่ยจะเน้นกิจกรรมไปเลยบอกว่ามี Street Food Festival นะ แล้วก็มี Music Event มีคอนเสิร์ตนะ อันนี้คือ B วัน จะสามารถเล่าได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ B ทู ต้องเน้นประสบการณ์ในเชิงนามธรรมมากขึ้น เขาจะพูดถึง energy นะครับ พูดถึง opportunity ของการ learning อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือการแสดงความสามารถในการแสดง conceptual ideas นะครับ ก็คือไม่ได้ตรงไปตรงมา แต่ว่าต้องแสดงความคิดในเชิงนามธรรมได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากประโยคบรรยายธรรมดา มันจะนำไปสู่ภาษาที่มันหลากหลาย และเป็นธรรมชาติมากขึ้น การใช้คำศัพท์แบบ chaotic เนี่ยไม่ใช่ B วัน แน่นอนเป็น B ทู นะครับ exciting energy endless opportunity ไม่ใช่ opportunity อย่างเดียวแต่เป็น endless opportunity เป็นโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าคลังศัพท์ของเราเนี่ยค่อนข้างแน่น ค่อนข้างหลากหลาย สามารถใช้ได้อย่างซับซ้อน อันนี้เป็นลักษณะสำคัญของ B ทู นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือ B ทู เนี่ยไม่ใช่แค่พูดให้ยาวขึ้น หรือว่าใช้ศัพท์ให้ยากขึ้นนะ แต่ว่าต้องแสดงมุมมองที่มันลึกซึ้งขึ้นนะครับ เชื่อมโยงความคิดที่ซับซ้อนมากขึ้นเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน แล้วก็อย่างชัดเจนด้วย ทีนี้จาก B ทู สู่ C1 อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นการเลื่อนระดับจากคล่องสู่โปรนะครับ จากที่เคยแค่พูดข้อเท็จจริง หรือว่ารูปธรรมนะครับ ต้องสามารถพูดถึงความคิดในเชิงนามธรรม ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ลื่นไหลโดยใช้ศัพท์ที่หลากหลายมากขึ้นไปอีกนะครับ เช่นพูดถึง freedom พูดถึง success พูดถึง identity พูดถึงความสำเร็จ ความอิสระพูดถึงแบบว่าตัวตนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นลักษณะที่ C1 ต้องคล่องเลยนะครับหรือว่าจากที่เคยใช้คำศัพท์แค่ระดับกลางต้องสามารถใช้อะไรที่มัน formal มากขึ้นคำที่มันเป็นทางการมากขึ้นฟังดูวิชาการมากขึ้นฟังดูเป็นภาษาเชิงวรรณกรรมมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับหรือว่า precise precise ที่ว่านี่มันก็คือความเป๊ะในการสื่อสารก็คือไม่ใช่แค่คำที่กว้างๆหรือกลางๆแต่ต้องเจาะจงไปสู่สิ่งที่เราต้องการสื่อสารให้ได้มากที่สุดนั่นคือลักษณะของ C1 นะครับคือคนที่จะแบบระดับโปรเนี่ยต้องใช้คำศัพท์ที่มันล้ำขึ้นไปแบบนี้ได้หรือว่าจากที่เคยพูดแค่ตรงๆทุกอย่างตรงไปตรงมานะครับต้องสามารถวิเคราะห์ได้หรือว่าเปรียบเทียบได้คล่องแคล่วมากขึ้นหรือว่าจากการนำเสนอแบบตรงไปตรงมาเนี่ยต้องสามารถแสดงแง่มุมอื่นๆของไอเดียนี้ของใจความนี้ได้อย่างน่าสนใจมากขึ้นด้วยมาดูที่ตัวอย่างนะครับสมมติ B2 จะพูดอะไรประมาณนี้ครับ Technology plays an important role in modern education since it makes learning more interactive and helps students access information more easily. ซึ่งถามว่าล้ำหรือยังนี่คือล้ำมากแล้วนะสำหรับ B2 คนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ในเลเวลนี้นี่คือยอดเยี่ยมคุณสามารถขึ้นพูดเอ่อ present ได้สามารถขึ้นพูด speech ได้สามารถ present งานได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะ C1 ต้องทำอย่างไร มันจะถูกยกระดับเป็นแบบนี้ครับ While technology facilitates learning, it also presents challenges, particularly regarding students' attention spans and over-reliance on digital tools. ใช้โครงสร้างซับซ้อนมากขึ้นนะครับคือ while จุดจุดจุด it also จุดจุดจุดนะครับในขณะที่มันเป็นแบบนี้แต่มันก็ยังเป็นแบบนี้ด้วยเห็นไหมไม่ใช่นำเสนอแค่หนึ่งไอเดียหนึ่งแง่แต่ต้องมีการแบบว่าเอ้ยไอเดียนี้สามารถแตกได้ออกเป็นการมองจากหลายๆแง่มุมด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นหรือว่า particularly regarding นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของอ่ะอันนี้เป็นศัพท์ที่ในเลเวล C1 เนี่ยต้องสามารถพูดได้นะครับหรือว่าการมีแนวคิดเชิงวิพากษ์นะเช่นแบบ presents challenges นำเสนอความท้าทายในรูปแบบแบบนี้หรือว่าการใช้ศัพท์อย่าง over reliance ซึ่งก็คือการพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปไม่ใช่ว่า rely on something too much อย่างนี้แต่ว่ารู้จักศัพท์แบบ over reliance อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ C1 ซึ่งก็คือล้ำขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นศัพท์จะสละสลวยไม่มีการใช้คำศัพท์แบบไก่กาเลยมีแบบ facilitate ไม่ใช่แบบแค่ help หรือว่า make easier นะครับแต่ใช้ facilitate ซึ่งมีความหมายเดียวกันแต่ว่าดูสวยกว่าดูล้ำกว่าหรือว่าการใช้คำว่า attention spans นะครับช่วงระยะเวลาในการให้ความสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือมีคำศัพท์ที่รู้ว่าถ้าเกิดอยากคุยเรื่องนี้ต้องใช้คำศัพท์นี้มีคำศัพท์ที่แบบพร้อมใช้มากๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายครับการขยับจาก C1 ไป C2 คือขั้นแบบล้ำสุดๆเลยอย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปถึง C2 แต่ว่า ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว มาดูหน้าตาของ C2 ที่ถูกขยับขึ้นไปจาก C1 กันนะครับ ต้องขยับอะไรบ้าง หนึ่ง จากที่แค่สื่อสารชัดเจนต้องสามารถใช้ภาษาที่แบบละเมียดละไม ยืดหยุ่น ในระดับเดียวกันกับ native speaker เก่งๆ คนหนึ่งได้เลยนะครับ อันที่สองจากที่เคยแค่แสดงความเห็นอย่างลึกซึ้ง ซึ่งก็ล้ำแล้วนะ ต้องสามารถพูดและเขียนได้ราวกับงานในเชิงวรรณกรรม ใช้แบบภาพพจน์ใช้สำนวนนะครับ อาจมีการเล่นคำเปรียบเปรยอย่างแพรวๆ นี่คือ C2 นะครับ หรือว่าจากที่เคยแค่สื่อสารด้วยเหตุผล แสดงความเป็นเหตุเป็นผล ต้องสามารถแสดง emotional nuance อย่างที่บอกก็คือเป็นความละเมียดละไมที่ก่อให้เกิดอารมณ์ในการสื่อสารได้นะครับ หรือว่าเป็น cultural reference การอ้างอิงในเชิงวัฒนธรรม ที่มันเหมาะสมกับบริบทที่เราอยากจะพูดจาสื่อสารนะครับ หรือว่าจากที่เคยเขียนแบบแค่ความเรียง อันนี้ต้องสามารถเขียนในเชิง literary หรือว่าในเชิงวรรณกรรม แล้วก็ต้องมีพลังในการ persuade หรือเป็น persuasive writing ซึ่งก็คือการที่คนฟังเราหรือว่าอ่านภาษาของเราแล้วเนี่ยคล้อยตาม สามารถชักจูงได้ นี่คือ superpower ของคนในเลเวล C2 นะครับ ตัวอย่างหน้าตาเป็นอย่างไรมาดูกัน เริ่มจาก C1 ก่อน ซึ่ง C1 ก็ล้ำมาก ๆ แล้วนะครับ Living abroad has deeply influenced how I see the world. It challenged my assumptions and helped me understand cultural differences in a much more personal way. ล้ำมาก ๆ แล้ว คนทั่วไปพูดได้ระดับนี้นี่คือคุณขึ้น TED Talk ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิดจะขยับเป็น C2 ซึ่งอย่างที่บอกอาจจะไปคิดถึงภาพของแบบงานเขียนเชิงวิชาการ หรือว่างานเขียนในเชิงวรรณกรรมนะครับ อาจจะต้องปรับเป็น C2 แบบนี้ก็คือ Living abroad didn't just change me, it dismantled and rebuilt my entire worldview layer by layer, revealing how fluid identity truly is. ถ้าสมมติเกิดลองเทียบกัน ในที่นี้ตัวอย่าง C2 สั้นกว่า C1 อีกนะ แสดงให้เห็นว่าการใช้คำเยอะหรือว่าการพูดยาว ไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อเรื่องระดับภาษา แต่มันอยู่ที่เราพูดอย่างไร หรือว่าเราใช้คำอย่างไร ใช้โครงสร้างอย่างไรมากกว่านะครับ อย่างที่จะเห็นได้ในตัวอย่างนะครับ C2 เนี่ยจะใช้ศัพท์ล้ำๆอย่างคำว่า dismantle ซึ่ง dismantle นี้มันก็คือรื้อออก อย่างเช่นเเราประกอบเลโก้ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็รื้อมันออกมา นั่นคือ dismantle นะครับ แล้วก็ rebuild ก็คือรื้อความรู้ความเข้าใจของเราออกไปหมด แล้วก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ สิ่งที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยมันก็คือความเข้าใจ ต่อโลกนี้ทั้งหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น การที่ไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันแบบ reset ทุกอย่าง หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเข้าใจ แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ทำให้เรามองเห็นโลกในมุมมองใหม่ นี่คือสิ่งที่คนพูดในเลเวล C2 ต้องสามารถทำได้ต้องใช้ศัพท์ล้ำขนาดนั้น เปรียบเปรยสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมให้กลายเป็นนามธรรมแบบนี้นะครับ แล้วอาจารย์ใช้คำขยี้แบบ layer by layer นะครับ ค่อยๆแบบลอกความเข้าใจหรือว่ามุมมองออกมาทีละชั้น ทีละชั้น แล้วก็ revealing คือเผยให้เห็น how fluid identity truly is นะครับ การที่เรามี fluid identity ก็คือมีตัวตนที่สามารถเลื่อนไหล เปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ เนี่ยมันเป็นศัพท์ในเลเวลที่คนปกติ ไม่พูดกันหรือว่าการพูดคุยในชีวิตประจำวันเราไม่ใช้กันถึงขนาดนี้ แต่ถามว่าถ้าในบริบทที่ถูกต้องสถานการณ์ที่ถูกต้องนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจได้อย่าง อย่างยิ่งเลยทีเดียวว่า โอ้โห สามารถแบบ พูดพรรณนาเปรียบเปรยแล้วใช้ศัพท์ที่แบบดูเห็นภาพ แบบหรูหราละเมียดละไมได้ขนาดนี้นะครับ เหล่านี้คือความสามารถของคนในเชิง C2 นะครับระดับ C2 ต้องทำได้ประมาณนี้ ต้องมีการบอกว่าเปรียบเทียบเปรียบเปรย ต้องสะท้อนว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราได้เห็นอะไรในระดับที่มากไปกว่าที่ตาเห็น แต่ใจมันสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้เกิดอารมณ์แบบนี้นี่คือ C2 C2 ต้องเป็นประมาณนี้ ยกระดับเรื่องการตระหนักรู้นะครับ ให้กลายเป็นอะไรที่มัน มีคุณค่าในเชิงวรรณกรรมหรือกวีได้ มันต้องทำได้ประมาณนั้นเลย ในวันนี้ทุกคนคงจะเห็นภาพแล้วว่ามันมีวิธีอยู่นะในการยกระดับภาษาของเราให้ขึ้นไปอย่างน้อยผมว่านะยกขึ้นไปทีละหนึ่งเลเวลก็แล้วกันนะครับ จาก A1 ขยับเป็น A2 จาก A2 ขยับเป็น B1 จาก B1 ขยับเป็น B2 ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ตามแต่ที่เราจะตั้ง goal ทางการเรียนภาษาของเราเอาไว้นะครับเพราะว่าคนดูคำนี้ดีโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ A2 ก็ B1 ผมเข้าใจถูกไหมลองลองมาช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าระดับภาษาของคุณอยู่ที่ประมาณไหน และคุณมีความตั้งใจจะขยับระดับภาษาของคุณน่ะขึ้นไปอย่างไรหรือแค่ไหนครับ สมมุติตอนนี้คุณอยู่ A1 คุณอยากจะไปถึงไหน คุณอยากจะไปถึง B2 หรือคุณอยากจะไปที่ C1 นะครับหรืออยากจะไป C2 เลย ไม่มีผิดนะครับ แล้วแต่ความต้องการของคุณเลยทีเดียวหรือว่า แล้วแต่ความต้องการใช้ภาษาในชีวิตของคุณในการงานของคุณนะครับ ใน episode ต่อๆไปเราจะ specific มากขึ้นกับการลงไปดูซิว่าการขยับระดับของคำศัพท์นะครับ จากสมมตินะครับจาก A2 สู่ B1 ทำยังไง จาก B1 สู่ B2 ทำยังไง คุณต้องมีความสามารถในการใช้ศัพท์ที่มันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะว่าการเลื่อนระดับคำศัพท์เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายที่สุด หรือว่าจะส่งผลได้อย่างชัดเจนที่สุดในเรื่องของการขยับระดับทางภาษานะครับ เพราะฉะนั้นใน episode ต่อๆไปติดตามครับว่าเราจะมาช่วยเหลือคนที่เป็น A1 ที่อยากจะขึ้นสู่ A2 คนที่เป็น A2 อยากจะขึ้นสู่ B1 หรือว่าจาก B1 สู่ B2 ได้อย่างไรบ้างนะครับ เรามาคอมเมนต์กันว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรอย่างไรให้ช่วยคนในระดับไหนนะครับ เราก็พร้อมที่จะทำคอนเทนต์ให้ในทุกแง่เลยจะคำศัพท์ก็ได้จะไวยากรณ์ก็ได้ โครงสร้างทางประโยคก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ สนใจอะไรคอมเมนต์เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดให้ครับ